ไปเจอป้านึ่สีโอเล่าวคนไยเอ้ยพบปะกันบวยกูแม่ไปเจอสะพานกันหัวล้นมากกว่าน้เป็นน้ำเต็มเลยน้ำท่วมน้ำพองนิดนึงน้ำพองเทุกมันน่งสบายดีพี่น้องสบายดีพี่นองบายดีพี่น้องมาฮัว่าคือเก่าบายดีพี่น้องมาฮั่งวคือเก่าเนาะมาจากคนมือนเขา เจ็ดคนจคนนลแบ่งเป็นสองทีมสามสี่สามี่น้องพงว่ะมาทางซ้ายไทยหมดเลยสายพองไทยหมดเลยระหว่างเราพ้อมีน้องคนแล้วก็ลไม่ดน่เลยขี่รถจานต่อไปน้องพี่น้องว่ะสีเฮาสีเขไปกับไแน่อันนี้รถนี่เขาขี่ไปนี้เราจะไปทิ้งไว้สิพี่น้อง เราคนงยังานฮะคือเราตามโคตามป่าตามหยตามหอที่เราส่งเนอะเราเทมทีมเทมมกันที่ยงเทมมาแล้วสีโปรเทมได้ทมไว้เลยกังนันไปส่งต้องไปหามไันไปส่งเนอะเมนเมนเมน เอาสิไปลแล้แ oh, uh ่เหมียนมันก็ปลยแค่มันแก่แก่พี่น้องแก่เร่งเนไหนแล้วนยันาเออนี่บอสจอแอ้มจังไหน รุ่นลุนรุ่นรี่น้องเอ้ยแม่แจ็คพอตโตกากเลยนมนือได้ีอยู่นกองนิ้วเลยครับมัเป็นล้างด่งคันไปโนี้มีอวุธ <laughs> นปปา

ขึ้นขำาพื่อะมันก็มันทามพงใหญ่ทามพงใหญ่เนื้เคียงถามพงวัวพื้นไทยการไทยการมาวะที่มีงัวหมูหนึ่งนอนในคอกหมูตอนแรงๆเนาะพี่นเนาะยังแรกสิแรงเฉยเพิ่นมาเบิ้งอือฮั่นคนทั้งเพืนขี่รถมอไซค์มาเบิ้งเนาะที่เราขี่รถจักรเลยเพื้นให้มาวะในนั้น กำลังเริ่มออกแต่ร้นรุ่นรุ่นงั่วคนน่ะแรงหน้ามูกันเห็นมั้นี่ที่แรงหน้ามูห์กันนี่แต่เขายังบ่เห็นนิดหน้อยงัวเอาสิสิเอาตามหาครับต่อไปเลยแหละสุดยองงานเล่าพี่น้องนี่ อยงไกต้องเพาอ่้อพากันฮาจนพ่อนะสีห้าซอยอัน้าซอยซอยซอยเจ้าจนจนพ่อเถอะนะนี่ครับสีห้าจะมันพ่อหมแล้วอือลูกบ่เอามันไม่ชาวมันน้ำตวกอนตามันน้ำีซี่เหรอไปซี้ซอยเคยมัแดดเฮยเคยมแด้เนาะออาหารเพียงมันมันมีสัมผัสไมือแบบมงเจ้าอะอ่้ยมีไรบเหนคือวีทงหนาเเพราีงูข้าเขา เหนื่อยเนาะเติมตลอดโมโหอะไได้พอเลยข่งพี่นอ้องวะนี้การยังได้็ขอให้พี่น้องไว่กำลังใจให้เด้อตอนนี้หางัวนี่ร่นบวายพี่น้องมันนี้แดดเนาะไอ้พฝนเนาะมีอาวุธลับมือหนึ่งคือกระกุ้นหฮงเติ้นังกระตีกน,นั่งตุ้นหลอด,ดอยู่ว่า ทำเพียงมาก็ขึ้นกกก็ได้โอ้ยได้เหรอ,อสุดเดียวหิ้วข้าวย้ำได้เอาตัวนี้ลงย้ำนั่นกัิไดีก็ขอบบนขอบคุณขอบมกขอบใจเนาะถ่านผู้ชมิตรมองชมบ่อนเนาะทีมาห้างว่ะสวยสวยกันสวยกันเนะะาะให้กำลังใจอือนี่แหละก็คือ คือเหมืนมาสอยเข้าก็คือสอยหายกังใจเข้าอยู่แล้วเดินต่อพี่น้องเดินมาเรื่อยๆเดินจะขาโป๊กคนละนายพานกำมาดูอะไรหายกำลังใจกระทือว่าเป็นการสอยเนาะอืนาทงแต่ลายเขาห้ยถูกฐันยืนไม่แห้งเจ๊ร้อยหนึ่งเจ๊ร้อยว่าสังเกตผิดนี่นี่กินไส้ โอ้ี่น้องมาเจอพี่น้องมาทางไหนแม่มาางีมขาเขียดบ่บหเฮ้งงวงมาว่อนหน่ยบ่องวงเห้งงวงเป็นผงเลยอ่ะสิบต ตัวดำเดวแม่ชวนไล่บเห็นมวน่เดี๋ยวบอกแถวบ้านนะงัวพี่เหยอเขาไานี่านนะ่้านรึบานนวงผม้ทั่วที่อีกเดวทั้งทั้งทั้งขยองทั้งงวยวงทั้งไปไปแล้วมอานนไปอยู่ทังใต้้อทังนอก

เออเดี๋ยวพักมานำเขียดทรายเอ่อแล้วแม่มากระถางไปเดี๋ยวบอ๊ะแมนยังขอดใหญ่ไรลอยลอย อะไรๆปอมนี่เนาะปอมคอแดงโอ้โอแดดรมึงเนาะ ใช่อะอยู่ตราวเลยอยู่ตรงนั <laughs> ้นมันที่สองเห็นก็ลอยเนาะ ต้นมะกอกพี่น้องเลยมาเจอสะพานสายคัวนี่ยจะเป็นสะพานโต่งเข้าวะนิดเดียวเลยต้่าะโต่งแล้<ต> ก็เ่าไงเ่าเแต่กูนงใส่เาเลยแหละแห้งเลยเียยงงามงามหมดยงนั่นละไอหําแล

รู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยพี่น้องพี่ป้านะเอาทุกๆคนทุกๆท,ท,ท,ท่านเพื่อนฝูง,งเ,งเงนนมื่อยขามากเลยครับพี่อ่วันนี้ผมพูดไทยชงั้นเลยภาษากลางคุณคุณจะบอกว่าให้ว่าภาษาเราวปนด้วยหรอ ปนก็ปนโมเห็นเป็นหยังขายเขียดพี่น้องเลยเมื่อยเลยเมื่อยฮะเมื่อยหิงเป่าเม่อยน้องหน่อยหิวเมื่อยกว่าเฮาพี่น้องเลยย่อสเดินไปเรื่อยๆจากทางมองกินเขาก่อนพี่น้องทางมองขึ้นเขาอยู่ป่าพี่น้องเมื่อยเลย

นีแค่พี่น้องทางคลิปนี้ก็จบลงเมืองแถบนี้ได้พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่คอยให้กำลังใจไก่และกับพวกเขาทุกๆคนวันนี้เขาสิแบ่งกันมาสองกลุ่มพี่น้องสองกลุ่มส่วนส่วนน้องน้องทำแหล่น้องทำแหลนสีบัวไว้เลยพี่น้องงานหยงเขางานหยงเขาเลยวัวแต่น้องทำแหล่นน้อน้องไก่เฮ่นเลย สบายดีนาะสมองสวบองเดยหยุอยุบสุขภาพแข็งแรงเด้ยยินไม่แห่งรำรวยเงินทองติดตามตอนคลิปต่อไปพี่น้องพี่พ่อรือพ่อหนอ่องสบายดี